สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง อ่าชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย TrueMove นะครับ วันนี้ก็นำเสนอนะครับทั้งหมด ห้าตัวนะครับ เราก็ไปดูเลยนะครับ ไปที่แป้นพิมพ์กันก่อนเลย หลังจากที่เรามาที่แป้นพิมพ์กันโทรแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กด ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสี่เจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลย เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวที่สองกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน นะครับ แปดเจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ อ่าหนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย TrueMove ตัวที่สามกันให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน นะครับ หนึ่งหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ห้าวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวที่สี่กันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดหนึ่งแปดนะครับ ดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ ห้า กันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน นะครับ เก้าสามเก้า ดอกจัน เจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ เจ็ด จิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่ หก กันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ หก นะครับ ให้เพื่อนๆกด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดแปดสี่ห้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่ เจ็ด กันนะครับ ตัวที่ เจ็ด ให้เรากดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สี่หนึ่งแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง จิก ใช้งานได้ หนึ่ง วัน นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่ สาม กันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดหนึ่ง เก้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สอง จิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ เก้า กันนะครับ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง จิกนะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ ห้า กันนะครับ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สาม สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง จิก ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ที่ผมนำมานะครับ นำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ก็ลอง ไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าไม่ทันก็ ให้ดูคลิปวิดีโอนี้ย้อนหลังได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้ว ที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆ จากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ